สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่แม็กจะมาสอนวิธีการดุลสมการเคมีแบบเทพๆเอาให้แบบเจอสมการอะไรต่อจากนี้ทำได้ทุกกรณี ทีนี้ก่อนอื่นที่พี่จะไปแนะนำเทคนิคเนี่ย พี่จะมาแนะนำปัญหาก่อนว่าเวลาดุลสมการเนี่ยเราติดปัญหาอะไรคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้ว่าการดุลสมการเคมีก็คือซ้ายเท่ากับขวาถูกไหมหมายความว่าอะตอมด้านซ้ายต้องเท่ากับอะตอมด้านขวา แต่ที่ติดปัญหาเนี่ยไม่ใช่อะไร เด็กหลายคนยังรู้สึกว่าการดุลสมการเนี่ยจะต้อง ใช้วิธีการเดาบ้าง ไม่ได้บอกว่าให้เดาทั้งหมดนะต้องเดาบ้างหมายถึงบางครั้งเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าต้องเติมตัวเลขอะไรเราก็เลยจะต้องเติมหนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างไปเรื่อยๆถูกไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้วิธีที่ถูกต้อง มีทริคเราจะไม่จำเป็นต้องเดาตัวเลขเลยสักครั้ง ยกตัวอย่างเช่นอะไรลองดูสมการข้างล่างนี้ เป็นสมการง่ายๆประกอบไปด้วยสามตัว ถ้าเกิดว่าเราทำแบบน้องๆส่วนใหญ่ที่ทำกันก็คือเริ่มเนี่ยเขาก็จะเช็คก่อนเลยว่าไฮโดรเจนด้านซ้ายเนี่ยกับด้านขวาเท่ากันหรือยังซึ่งถูกโอเคเราเช็คไฮโดรเจนก่อนซึ่งมันเท่าแล้วมันเท่าแล้ว เสร็จแล้วเราเช็คออกซิเจนต่อออกซิเจนด้านซ้ายมีกี่ตัวเอ่ยสองด้านขวามีกี่ตัวครับสามถูกไหมหนึ่งบวกสองได้สาม ตอนนี้แหละที่พี่บอกว่ามันจะต้องเดาทำไมถึงเดา ด้านซ้ายมันน้อยกว่ามันมีแค่สองเท่านั้นเองแต่ด้านขวามีตั้งสามแปลว่าเราต้องใส่ตัวเลขอะไรเข้าไปตรงนี้แน่ๆ ถูกไหม เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันคือหนึ่ง สอง สามหรือสี่เท่านั้นเองและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้การดุลสมการเนี่ยถ้าทำโดยวิธีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะยากเพราะเราไม่รู้ว่าควรควรต้องใส่ตัวเลขอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราทำวิธีที่ถูกต้อง ทำแบบพี่แทนที่จะมองว่ามันมีความสำคัญเท่ากันทุกตัวเนี่ย พี่จะมองให้ตัวเนี้ยมีความสำคัญน้อยที่สุดตัวนี้ที่พี่เลือกเนี่ยพี่จะเรียกว่าธาตุเดี่ยวๆ ก็คือทุกครั้งที่ดุลสมการนะถ้าเจอธาตุเดี่ยวๆเรากามันทิ้งก่อน ก็คือถือว่ามันไม่มีตัวตนเสร็จแล้วเราทำเหมือนทำเหมือนปฏิกิริยามันมีแค่นี้ แล้วเราก็ดุลไฮโดรเจนก่อนเราดุลไฮโดรเจนก่อน ซึ่งไฮโดรเจนตอนนี้มันเท่ายังเท่าแล้ว แต่ณตอนนี้พอเรามาลองดุลออกซิเจนดูเนี่ยเราจะพบว่าด้านนี้มีเท่าไหร่เนี่ย มีสอง ด้านนี้มีมีเพียงแค่หนึ่ง ตอนนี้แหละเราจะรู้ว่าโอเค ด้านขวาเนี่ยมันน้อยกว่าด้านซ้ายอยู่หนึ่งถูกไหมแปลว่าออกซิเจนเนี่ยหนึ่งตัว มาจากแหล่งนี้ที่เราตัดไป ถูกไหม ถ้ามันอยากได้หนึ่งตัวมาเนี่ยเราควรจะต้องเติมตัวเลขอะไรเอ่ยข้างหน้าตรงนี้ ข้างหน้า โอ สอง เพื่อได้หนึ่งเราก็จะเติมหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้คำตอบว่ามันคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง ใครจะคูณสองข้างหน้าก็ได้นะใครจะคูณสองให้มันกลายเป็นสอง สอง หนึ่งก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าพี่ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการดุลสมการในกรณีนี้เมื่อกี้พี่ไม่ได้เดาตัวเลขเลยถ้าพี่คิดแบบมีหลักการ สิ่งที่พี่ทำให้ดูไปเมื่อกี้พี่ขอเรียกเทคนิคที่หนึ่งเทคนิคปิดธาตุ ปิดธาตุอธิบายง่ายๆทำเหมือนธาตุไม่มีตัวตนเสร็จแล้วเราก็ดุลอย่างอื่นก่อนแล้วเราค่อยกลับมาดุลธาตุตัวนั้นก็คือเจอธาตุเมื่อไหร่กาทิ้งก่อนเลย แล้วมองเหมือนมันไม่มีตัวตนดุลอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมา ยกตัวอย่างแรกตัวอย่างที่หนึ่งตัวอะไรเอ่ยเป็นธาตุ ระหว่าง เอ็น สอง เอช สอง กับแอมโมเนีย ธาตุคือเดี่ยวๆอ่ะก็คือมี อะตอมชนิดเดียว กรณีก็เป็นได้ทั้ง เอ็น สอง หรือ เอช สอง เลยถูกไหม ทีนี้พี่จะเลือกอะไรก่อนก็ได้สมมติว่าพี่เลือก เอช สอง พี่ก็จะกา เอช สอง ทิ้ง พอพี่กา เอช สอง ทิ้งเสร็จพี่ถือว่ามันไม่มี เอช สอง อยู่จริงตอนนี้นะ พี่ก็ต้องดุลไนโตรเจนก่อน เวลาพี่ดุลไนโตรเจนเนี่ย ด้านซ้ายมีสอง ด้านขวามีแค่หนึ่งเราควรจะคูณด้วยตัวเลขเท่าไหร่ดี สองตรงนี้ถูกไหม ไฮโดรเจนเนี่ยตอนนี้มีเท่าไหร่ละมีหก ดังนั้นควรจะต้องเติมเท่าไหร่ตรงนี้ครับ สามข้อต่อไปข้อต่อไปโอเคสปอตธาตุก่อนอันไหนเป็นธาตุ อันนี้เป็นธาตุ เอช สอง กามันทิ้ง เสร็จแล้วเราถือว่าเราดุลตัวอื่นก่อนยังไม่ต้องสนใจ เอช สอง เลยนะดุลตัวอื่นก่อนตัวอื่นมีอะไรมีคาร์บอนถูกไหม คาร์บอนเท่ากันยัง เท่าแล้ว ออกซิเจนออกซิเจนเท่ากันยัง เท่าแล้วเหมือนกัน เพียงแต่ไฮโดรเจนเนี่ยมันยังไม่เท่าถูกไหมเราเก็บมันไว้สุดท้าย ด้านซ้ายเนี่ยไฮโดรเจนมีเท่าไหร่ล่ะครับสี่กับสองเป็นอะไรเอ่ยเป็นหก แต่ด้านขวาเนี่ย แปลว่าหกเนี่ยมันต้องมาจากไฮโดรเจนตัวนี้ล้วนๆเราควรจะเติมเท่าไหร่ดีตรงนี้ สาม เพื่อคูณสองแล้วได้หก เห็นไหมหลักการเดิมๆอ่ะทำข้อต่อไปก็ตัดธาตุก่อนตัวไหนเป็นธาตุออกซิเจนกาทิ้งก่อน ถ้าตัดออกซิเจนออกแล้วอย่าเพิ่งดุลออกซิเจนดุลตัวอื่นก่อนตัวอื่นมีอะไรบ้าง แมกนีเซียม ถูกไหม แมกนีเซียมเท่ายังเท่าแล้วไนโตรเจนล่ะ ไนโตรเจนอันนี้มีหนึ่งแต่อันนี้มีอะไรเนี่ย มีสองถูกปะไนโตรเจนตอนนี้มีสองเราก็เลยจำเป็นจะต้องเติมตัวเลขอะไรเอ่ยตรงนี้ สอง สุดท้ายสุดท้ายกลับมาที่ออกซิเจน ตอนนี้ออกซิเจนเนี่ยด้านซ้ายมันเป็นเท่าไหร่ละสถานการณ์ ด้านซ้ายมีหกอยู่ใช่ไหม ด้านขวาเนี่ยล่อเข้าไปแล้วหนึ่งกับอะไรเนี่ย กับสี่ถูกไหม หมายความว่าด้านขวาเนี่ยมันมีห้าแต่เราอยากได้หกอ่ะเราต้องเติมออกซิเจนตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งตัวซึ่งออกซิเจนหนึ่งตัวนี้คือหนึ่งส่วนสองข้างหน้า โอ สอง นั่นเอง อันสุดท้าย อันสุดท้ายเราอาจจะเคยเห็นปฏิกิริยาสไตล์เนี้ยคลาสเนี้ยเราเรียกว่า combustion combustion ก็คือปฏิกิริยาการเผาไหม้ เรียกชื่อให้แฟนซีไปงั้นแหละจริงๆมันก็ มีวิธีการดุลง่ายๆเหมือนเดิมก็คือตัดธาตุเราปิดธาตุก่อนเลยอะไรเป็นธาตุเนี่ยออกซิเจนตัดทิ้ง ออกซิเจนเราไม่สนใจละแปลว่าเราสนใจอะไรก่อนคาร์บอนไฮโดรเจนกับไนโตรเจน คาร์บอนด้านซ้ายมีเจ็ดด้านขวาตอนนี้มีแค่หนึ่ง ควรจะเติมเท่าไหร่ดีตรงนี้ เติมเจ็ด ไฮโดรเจนด้านขวามีสองด้านซ้ายมีสิบควรเติมเท่าไหร่ตรงนี้ดี ห้าเพื่อคูณสองแล้วได้สิบไนโตรเจนมีหนึ่ง หนึ่งเท่ากันอย่างเท่าแล้ว พอเราจัดการตัวที่เหลือทั้งหมดแล้วค่อยกลับมาดุลออกซิเจนตัวที่เราปิดไว้ ออกซิเจนเนี่ยตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วสถานการณ์ ด้านขวามีสิบสี่จากคาร์บอนไดออกไซด์ มีห้าจากน้ำแล้วก็มีสองจาก เอ็น โอ สอง รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับแปลว่ายี่สิบเอ็ดมาจากออกซิเจนตัวนี้นะ ข้างหน้าเราควรเติมอะไรดี ยี่สิบเอ็ดส่วนสอง เห็นไหมพอเราปิดธาตุไปแล้วง่ายนิดเดียวเองถูกปะไม่จำเป็นจะต้องเดาอะไรทั้งนั้น ปิดธาตุไปก่อนแล้วกลับมาดุลมาทีหลัง อ่ามาถึงข้อสองแล้วข้อสองเนี่ยกรณีนี้เป็นกรณีที่ไม่มีธาตุให้ปิด บางครั้งเนี่ยถ้าเราดูตัวอย่างพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีธาตุเดี่ยวๆอยู่เลยแล้วถ้ามันไม่มีธาตุเดี่ยวๆอยู่เลยเราจะทำยังไงไม่ต้องร้องไห้โวยวายก็ไม่ต้องปิดไม่ต้องดันทุรังไปปิดมันอะไรทั้งนั้น เพียงแต่เวลาเราดุลเนี่ยเราจะต้องเลือกให้ถูกว่าเราต้องดุลอะไรก่อน ตัวที่เราจะดุลก่อนคือตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นน้อยที่สุดในที่นี้พี่อธิบายง่ายๆก็คือ พบหนึ่งครั้ง ด้านซ้าย แล้วก็ อีกหนึ่งครั้งด้านขวา ครั้งนะ ลายมือแย่มากเลย ก็คือต้องเจออะตอมชนิดเนี้ยที่เราจะดุลเนี่ยต้องเจอแค่ด้านซ้ายครั้งเดียวด้านขวาแค่ครั้งเดียว เราจะเริ่มจากอันนั้นก่อน โอเคยกตัวอย่างแรกยกตัวอย่างแรกนะถ้าลองพิจารณาอะตอม ที ไอ ลองดู ที ไอ ที ไอ พบครั้งเดียวไหมทั้งซ้ายและขวา ใช่แปลว่าเราเริ่มดุล ที ไอ ก่อนได้เลย ซี แอล ล่ะ ซี แอล พบครั้งเดียวไหมทั้งซ้ายและขวา พบครั้งเดียวไหม ครั้งเดียวเหมือนกันก็จะเริ่มดุล ซี แอล ก่อนก็ยังได้เหมือนกันไฮโดรเจนนะ พบครั้งเดียวไหมทั้งซ้ายและขวา พบครั้งเดียวถูกไหมพบครั้งเดียวหมายถึงอยู่ในสารชนิดเดียวเนี่ยทั้งซ้ายและขวา ออกซิเจนพบครั้งเดียวไหมครั้งเดียวเหมือนกันแปลว่ากรณีนี้เริ่มดุลจากอะไรก่อนก็ไม่ผิด ถูกหมด งั้นพี่เริ่มจาก ซี แอล ก่อนละกัน ซี แอล ด้านซ้ายมีสี่ควรเติมเท่าไหร่ดี ควรเติมสี่ตรงนี้ถูกไหม การเติมสี่ตรงนี้มันจะทำให้ไฮโดรเจนกลายเป็นกี่ตัวเอ่ย กลายเป็นสี่ตัว สี่ตัวควรจะต้องคูณอะไรตรงนี้เพื่อให้มันกลายเป็นสี่ คูณสอง ออกซิเจนตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่ละสองตัว ซึ่งเท่าอย่างเท่ากับออกซิเจนตรงนี้ยังเท่าแล้วไทเทเนียมเท่าอย่างเท่าแล้วด้วย ผ่านข้อนี้ผ่านข้อสองมองเหมือนเดิมเลยตัวไหนพบด้านซ้ายหนึ่งครั้งด้านขวาแค่หนึ่งครั้ง อ่ะ เอ จี ก่อนเลยง่ายดี งั้นดุล เอ จี ก่อนเลยก็ได้ คูณเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ คูณสอง การคูณสองเนี้ยจะทำให้ไอโอดีนกลายเป็นสองแปลว่าเราต้องดุลไอโอดีนใหม่ละ เราต้องดุลอะไรเอ่ยดุลสอง ตอนนี้โซเดียมก็จะกลายเป็นสองเหมือนกันซึ่งเท่ากับด้านซ้ายยังเท่าแล้วซัลเฟอร์เท่ายังซ้ายเท่ากับขวายังเท่าแล้วข้อต่อไปอันนี้ผ่านนะข้อต่อไปเหมือนเดิม ควรจะดุลอะไรนะ ต้องดุลตัวที่พบหนึ่งครั้งด้านซ้ายแล้วก็อีกหนึ่งครั้งด้านขวาอย่าไปดุลตัวที่พบหลายๆครั้งในแต่ละด้าน ในกรณีนี้แคลเซียมเนี่ยได้เห็นไหมแคลเซียมเนี่ยจะง่ายเพราะมันพบด้านซ้ายหนึ่งครั้งด้านขวาหนึ่งครั้ง คาร์บอนได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ว่าไฮโดรเจนเนี่ยควรดุลไหม ไม่ควรนะเพราะว่าด้านซ้ายมีหนึ่งครั้ง และด้านขวาเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ยที่มีไฮโดรเจนมีสองตัวเราพบมันสองครั้งดังนั้นเราไม่ควรดุลไฮโดรเจนเก็บไว้หลังสุดกรณีนี้ เราเริ่มดุลจากแคลเซียมก่อนแล้วกันซ้ายกับขวาเท่ากันยัง เท่าแล้ว คาร์บอนนะเท่ายัง เท่าแล้วเหมือนกันก็คือมีสองตัวกับสองตัว ทีนี้เราดุลเราเก็บเราจะเก็บไฮโดรเจนไว้หลังสุดถูกไหมนั้นเราต้องดุลออกซิเจนก่อนออกซิเจนนี่มีหนึ่งแต่อันนี้ออกซิเจนมีเท่าไหร่มีสอง ถ้าออกซิเจนมีสอง เราดุลเท่าไหร่ดีเราต้องดุลตัวเลขสองตรงนี้ การดุลครั้งนี้จะทำให้ไฮโดรเจนกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยกลายเป็นสี่ ถามว่าเท่ากับด้านขวายัง เท่าแล้วพอดีเลยก็คือ เอช สอง กับ เอช สอง รวมกันเป็นสี่พอดีเหมือนเดิมเหมือนเดิมข้อนี้ เราควรดุลอะไรก่อน ควรดุลฟอสฟอรัสไหม ไม่ควรนะเพราะฟอสฟอรัสมันเจอด้านขวาสองครั้งเห็นปะ ควรดุลออกซิเจนไหมไม่ควรเพราะว่าออกซิเจนมันเจอด้านขวาสองครั้งอีกเหมือนกัน ควรดุลอะไรดีไม่ดุลคลอรีนก็ดุลไฮโดรเจนได้หมด อ่ะถ้าเราดุลคลอรีนถ้าเราดุลคลอรีน คลอรีนเนี่ย เราดุลเท่าไหร่เนี่ยดุลสาม การดุลสามเนี่ยมันจะทำให้ไฮโดรเจนมันเกินมาสามตัวด้านซ้าย เราควรเติมเท่าไหร่ดีควรเติมสามเสร็จแล้วสุดท้ายค่อยกลับไปดุลฟอสฟอรัสกับออกซิเจน ฟอสฟอรัสเท่ายังเอ่ย มีสี่ตัวด้านซ้ายด้านขวามีหนึ่งบวกสามเป็นสี่เท่าแล้ว ออกซิเจนมีสิบอยู่ด้านซ้ายนะ ด้านขวาออกซิเจนจะมีหนึ่งบวกกับอีกเก้าก็เป็นสิบเท่ายังเท่าแล้วสิบ สิบครบข้อสุดท้ายตอบให้พี่ชื่นใจหน่อยควรดุลตัวไหนก่อน อาร์เซนิกก็ได้ เอ เอส ก็ได้หรือไฮโดรเจนก็ได้เหมือนกัน แต่ห้ามดุลออกซิเจนถ้าใครเมื่อกี้ตอบออกซิเจนนะผิด เพราะว่าออกซิเจนมันพบได้ด้านขวาสองครั้ง โอเคถ้าเราเริ่มเริ่มดุลอาร์เซนิกก่อน เราควรเติมตัวเลขเท่าไหร่เนี่ย สองถูกไหมพอเราเติมตัวเลขสองตรงนี้แล้วเพื่อให้อาร์เซนิกมันเท่ากันแล้วเนี่ย ไฮโดรเจนมันจะเปลี่ยน แต่ไฮโดรเจนมันก็เท่ากันแล้วปะก็คือสองตัว ตอนนี้เหลือแค่ออกซิเจนเท่านั้นออกซิเจนตอนนี้มีหกละด้านซ้ายมีหก ด้านขวามีห้าบวกหนึ่ง ก็หกไหมเท่าอันนี้ก็ผ่านอีกเหมือนกัน สรุปง่ายๆสำหรับกรณีที่ไม่มีธาตุให้ปิดนะ เราก็ไม่ต้องไปปิดมัน เพียงแต่เราต้องดุลเลือกดุลอะตอมที่ง่ายที่สุดก่อน อะตอมอันนั้นที่ควรจะเริ่มก่อนคือต้องพบด้านซ้ายหนึ่งครั้ง และด้านขวาอีกหนึ่งครั้ง ห้ามเริ่มตัวอื่นก่อน แล้วมันจะง่าย อ่า ทีนี้เราเดินทางมาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้ว พี่ขอเรียกเทคนิคว่ามองให้เป็นก้อน เทคนิคนี้มันเกิดจากว่าพี่เคยเห็นแล้วน้องหลายๆคนเนี่ย เวลามองโซเดียมซัลเฟตเนี่ย เอ็น เอ สอง เอส โอ สี่ เนี่ย เขาก็จะมองว่าโซเดียมมีอยู่สองก้อน ถูกไหม ซัลเฟอร์มีอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ O มีอยู่สี่ตัว ซึ่งไม่ผิดนะ จริงๆตามหลักการแล้วไม่ผิดเลย เพียงแต่ว่าเวลาเราดุลสมการเนี่ย มันจะสะดวกกว่ามาก ถ้าถ้าแทนที่เราจะมองซัลเฟอร์หนึ่งตัว ออกซิเจนสี่ตัวแบบเนี้ย เรามองมันเป็นก้อนก้อนเดียวแบบนี้เลย ดังนั้นเวลาพี่มองเข้าไป พี่ไม่ได้เห็นแบบที่เราเห็น แต่พี่จะเห็นเป็นโซเดียมสองตัว กับซัลเฟตอยู่ก้อนหนึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ยเวลาเช็คเนี่ยว่าด้านซ้ายเท่ากับขวาหรือยังเนี่ยง่ายมาก เพราะเรามองมันเป็นก้อนก้อนเดียว เราลองดูข้อแรกดู ข้อแรกดู พี่จะขีดเส้นใต้ก้อนที่มันมีอยู่ ตัวไหนเป็นก้อนบ้าง เอ็น โอ สาม ซี โอ สาม ถูกไหม พวกเนี้ยไอ้เป็นก้อนเนี่ยมันมันเกิดมาจากกลุ่มไอออน ถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนมาเนี่ยมันจะมีพวกไอออนที่มีหลายอะตอมอยู่ เช่น เอส โอ สี่ สองลบ คาร์บอเนต อะไรเงี้ย พวกเนี้ยเรามองมันเป็นก้อนได้เลย จะสะดวกกว่ามาก วิธีทำก็เหมือนเดิม พอเรามองมันเป็นก้อนแล้วเนี่ย เราจะใช้ ทริคข้อสองทำ ก็คือกรณีนี้เราจะต้องหาอันที่ปรากฏด้านซ้ายหนึ่งครั้ง ด้านขวาแค่หนึ่งครั้ง ถามว่า K เนี่ยได้ไหม ดุล K ก่อนได้ไหม ได้ เพราะมันปรากฏแค่ด้านซ้ายหนึ่ง ด้านขวาหนึ่ง ตัวอะไรได้อีก ไฮโดรเจนก็ได้อีกเหมือนกัน ไฮโดรเจนก็ได้อีก ไนเตรตได้ไหม ก็ได้ แปลว่าอันนี้เริ่มจากอะไรก่อนก็ได้เลยถูกไหม งั้นพี่เริ่มจาก K ก่อนแล้วกันนะ ด้านซ้ายมี K หนึ่งตัว แต่ด้านขวามีสอง หมายความว่าไงเนี่ย ต้องเติมอะไร ต้องเติมตรงนี้สอง พอเติมสองปุ๊บ มันทำให้ตัวไนเตรตเนี่ย ไอ้ก้อนไนเตรตเนี่ย มันกลายเป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้ กลายเป็นสองถูกไหม แต่ด้านขวามันมีก้อนไนเตรตแค่กี่ก้อน ก้อนเดียว เราก็จะต้องเติมสองตรงนี้ด้วย การเติมสองครั้งนี้อีกเหมือนกัน มันจะทำให้ไฮโดรเจนเปลี่ยน กลายเป็นสองตัว ซึ่งเท่ากับด้านซ้ายพอดี แล้วสุดท้ายก็ต้องเช็คคาร์บอเนต ว่าก้อนคาร์บอเนตด้านซ้ายมีกี่ก้อน หนึ่งก้อน ด้านขวามีกี่ก้อน หนึ่งก้อน เท่ากันยัง เท่าแล้ว อันนี้ก็จะผ่าน เห็นไหมว่ามองเป็นก้อนเนี่ยมันจะง่าย เพราะถ้าเราไม่มองเป็นก้อนเนี่ย เราต้องมานั่งคิดว่า โอเค ไนโตรเจนมีสองตัวนะ มันเท่ากับด้านขวายัง ซึ่งมีสองตัว ออกซิเจนล่ะ หกตัว หกตัว เห็นไหมว่ามันจะวุ่นวายกว่ามาก ข้อต่อไป ข้อต่อไป ขีดเส้นใต้ก้อนให้พี่ชื่นใจหน่อย มีอะไรที่มันเป็นโครงสร้างที่มันเป็นก้อนบ้าง แอมโมเนียม ถูกปะ เป็นก้อนก้อนเดียวกัน โอเค งั้นเราเริ่มดุลอะไรก่อนดี ดุล V ได้ไหม ดุล V ได้ เพราะปรากฏแค่ด้านซ้ายหนึ่งครั้ง ด้านขวาหนึ่งครั้ง กรณีนี้มันดุลอยู่แล้ว ดุลคลอรีนได้ไหมดุลได้เหมือนกันเพราะมันปรากฏด้านซ้ายกับด้านขวาแค่หนึ่งครั้งดุลได้เหมือนกันซึ่งมันดุลแล้วอีกเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้เราไม่มีทางเลือก เราไม่มีทางเลือกนอกจากไปดุลแอมโมเนียม เราจะพบว่าแอมโมเนียมเนี่ย มันมีกี่ก้อนด้านขวาครับสองก้อนแต่ด้านซ้ายมีแค่ก้อนเดียวดังนั้นเราควรจะเติมเท่าไหร่เนี่ย เติมสอง พอเราเติมสองปุ๊บเราจะเห็นว่า O เนี่ย มันจะกลายเป็นสองด้วยตรงนี้ O มันจะมีสอง ไฮโดรเจน ก็จะกลายเป็นสองด้วยเหมือนกัน ไฮโดรเจนก็จะกลายเป็นสอง ทีนี้เวลาพี่พูดถึง O พี่พูดถึงไฮโดรเจนเนี่ยพี่จะไม่นับรวมไฮโดรเจนในแอมโมเนียแล้วเพราะพี่ถือว่าพี่มองมันเป็นก้อนแยกออกไปอีกก้อนหนึ่ง ดังนั้นการที่พี่บอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันมีสองอยู่ทางด้านซ้ายนี้นะมีสองอยู่ทางด้านซ้ายเนี่ย พี่พูดถึงไฮโดรเจนเดี่ยวๆแบบนี้เท่านั้น โอเคซึ่งกรณีนี้ไฮโดรเจนด้านซ้ายมีสองไฮโดรเจนด้านขวามีเท่าไหร่ ก็มีสองเท่ากันยังเท่าแล้ว สุดท้ายแปลว่าไฮโดรเจนผ่านแล้วนะเหลือแค่ออกซิเจนออกซิเจนด้านซ้ายมีสองบวกกับอีกสองก็เป็นสี่ มีสี่นะส่วนด้านขวาตอนนี้มี O สามตัวบวกกับหนึ่งก็เป็นสี่เหมือนกัน เท่าแล้วเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ผ่านทีนี้เราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วซึ่งอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าทำได้แน่นอนถ้าเราใช้ทริคแบบที่พี่บอก มีก้อนอะไรเอ่ยมี โอ เอช ถูกไหม โอ เอช นับเป็นก้อน ทีนี้ เวลาเราจะเริ่มดุลเนี่ย สมมุติถ้าเราเริ่มจาก โอ เอช ก่อนเราก็จะพบว่า โอ เอช เนี่ยมันมีกี่ก้อนด้านขวามีสี่แต่ด้านซ้ายมีแค่หนึ่งดังนั้นเราควรเติม สี่ตรงนี้ แต่เดี๋ยว ถ้าเราเติมสี่ตรงนี้ลองคิดดูนะ โซเดียมเนี่ยมันจะกลายเป็นกี่ตัวฝั่งนี้สี่ ถูกไหมในขณะที่โซเดียมฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีแค่สองเท่านั้นเองหมายความว่าถ้าเราจะต้องเติมตัวเลขนี้เพิ่มเป็นอีกสองเท่าตัวเลขอื่นก็จะเปลี่ยนอีกถูกไหมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาดังนั้นในกรณีนี้เป็นกรณีพิเศษที่เรามอง โอ เอช เป็นก้อนไม่ได้เราจะไม่มอง โอ เอช เป็นก้อนนะ เพราะมันเกิดอาการขัดกันเวลาเรามอง ทีนี้ถ้าเราไม่มองมันเป็นก้อนเราดุลโซเดียมก่อนเราดุลโซเดียมก่อน โซเดียมเนี่ย ด้านขวามีสองด้านซ้ายมีหนึ่งเราควรจะเติมเท่าไหร่ดีเอ่ยเติมสอง ซิงค์เท่ากันยังเท่าแล้วหนึ่ง หนึ่ง ทีนี้ลองไปดูออกซิเจนออกซิเจนตอนนี้มีออกซิเจนด้านซ้ายมีสองละ ออกซิเจนด้านซ้ายนะอันนี้พี่เขียนด้วยออกซิเจนนะมีสองออกซิเจนด้านขวาบวกกับเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้แต่ด้านขวาเนี่ยมันจะมีออกซิเจนเท่าไหร่เอ่ยมีสี่ตัวถูกปะตอนนี้ออกซิเจนมีสี่ตัวคำถามคือเราอยากได้ออกซิเจนมาเพิ่มกี่ตัวเนี่ยเพื่อให้ได้สี่ ก็เพิ่มสองตัวถูกไหมดังนั้นเราต้องเติมสองตรงนี้ ไฮโดรเจนเท่ายังเอ่ย มีสองตัวตรงนี้มีสี่ตัวตรงนี้ไฮโดรเจนมีหกฝั่งนี้ ฝั่งขวามีไฮโดรเจนกี่ตัวสี่บวกสอง หกเท่ากันแล้วเหมือนกันพี่จะขอฝากทริคง่ายๆไว้แค่สามข้อ ข้อแรกคือการปิดธาตุ ข้อสองถ้าไม่มีธาตุให้ปิดให้เลือกดุลตัวที่ปรากฏด้านซ้ายแค่หนึ่งครั้งด้านขวาแค่หนึ่งครั้ง และสุดท้ายให้มองทุกอย่างให้มันเป็นก้อนมากขึ้นเวลาเรา นับอะตอมซ้ายขวาว่ามันเท่ากันอย่างเนี้ยมันจะได้สบายขึ้นเพราะในกรณีนี้เราเช็คได้เลยว่าโอเคมี เอ็น โอ สาม กี่ก้อนแล้วนะด้านซ้ายเนี่ยมีสองก้อนด้านขวามีสองก้อนแต่ถ้าเราไม่มีอย่างนี้สมัยก่อนเราก็จะนั่งทำยังไงมีออกซิเจนเท่ากันยังเราก็ต้องนั่งบวกถูกปะออกซิเจนหกตัวบวกสาม เก้า ฝั่งขวามีเก้าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะต้องใช้การคำนวณมากขึ้นหลายขั้นตอนแล้วมันก็จะผิดง่ายขึ้น โอเควันนี้พี่อยากฝากไว้เท่านี้ครับเป็นการดุลสมการแบบเทพๆก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบฝึกหัดเพิ่มเติมเดี๋ยวพี่จะหาเพิ่มให้แล้วก็ กด subscribe พี่แม็กด้วยนะครับ จุ๊บๆแล้วก็แชร์กันไปให้มันทั่วโลกเลยให้มัน